ไกลไกลบุกไปไกล ไกลเอ้ย บักแม่นแม่นเออฟังแต่บักแม่นเออแม่น ฟังหน่อย ห้าสีให้ร้องอะไร ให้ร้องเท่าไหร่
ก็สิบเอ็ดแปดนั่นแหละสิบเอ็ดแปดนั่นแหละ เรียบร้อยเอาเลยเอาเลยเรียบร้อย
นะครับทักทายเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับเราอยู่กันที่ศรีนครินทร์นะครับคู่นี้ชอปัญญานะครับเจ้าอามนะครับกับเจ้าภูฝั่งนู้นเป็นเจ้าแมนกับเจ้าไก่นะครับเสิร์ฟแปรนะครับแลกข้ามฟรีนะครับเจ้าภูกับเจ้าไก่ข้ามฟรีนะครับ แต้มเท่ากันนะครับหนึ่งหนึ่ง
เฮ้ยสิบเอ็ดแปดรอบ
เอายกขึ้นมาเอาเจ้าไก่ปักหยอดเรียบร้อย หนึ่งหนึ่งครับแต้มเท่า สองหนึ่งนะครับ ทักทายฉลองเดชด้วยนะครับเสียตั้มอย่าบังครับ เอาเสียตั้มใครล่ะครับเสียตั้ม ฉลองเดชนะครับเขตสุพรรณนะครับบอกเสียตั้มอย่าบัง ผมไม่มีไม้นะครับถ้าผมไม้มีผมเคาะหน้าแข้งแล้วครับ
อ่าวันวันศุกร์ไปไสครับ ระยองบ่
เหตุงานเหตุงาน
ไปงานบ่อ๋อ โอ้ยว่าจะไปอุบลอาทิตย์หน้าไม่ไปหรอก อยู่ศรีเกษก็บ่เคยใกล้บ้านเจ้าของก็บ่เคยไปอุบลจักเทื่อดอก
เอาเปิดเอายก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 จะพูปักเขาให้ใส่เน็ตโอ้ยนะครับ
นี่แหละมันเตะไก่บ่ได้บักนี้ ฝ้าแดงอะไรบัดนี้ ฝ้าแดงอะไร
ถือถือถือไปเดี๋ยว
อ๋อบ่ทันหกทุ่มตัวนี่เกือบหกทุ่มแล้ว
เข้ามา
ฝ้าแดงอะไรเนี่ย
สี่หนึ่งนะครับ เอาเปิดหัว เอาอาร์มยกขึ้นไปอยู่ที่เจ้าภูเขียวไปเรียบร้อยนะครับ
ยังว่าฝ้าแดงเลยเนี่ย
หนึ่งสี่นะครับ เอาเปิดหัว เอายกขึ้นไปอยู่ที่เจ้าไก่เจ้าไก่แปรมาก่อน อามเปิดหนึ่ง ยกสองขึ้นไปอยู่ที่เจ้าภูเขียวไปเรียบร้อยไหมเรียบร้อย สองสี่นะครับ เอาแมนยกขึ้นมาเอาเจ้าไก่ซันแบ็กมาเรียบร้อย
เฮ้ย มวยมันขาเหรียญขึ้นเลย ถามมึงหลังตีก่อนเลย
สองสี่นะครับ
บ่น่ารอดหรอกตาเลย เดี๋ยวจะไปทามึงไล่สดอยู่ห้องนอนหรอกวะ แต่ว่าฝนบ่ตกวะ
มีคุยไหน
นี่หลังตีนเด้สองหนึ่งเดี๋ยว ถามมึง
ชิดบ่
เออ
คู่ต่อไปวะ
ครับ เดี๋ยวไปถามมึงไล่สดอยู่ห้องดีกว่า
สองสี่ สี่สองนะครับ เอาเปิดหัว เอายกขึ้นไปเอาจะพูเขียวไปโอ้เรียบร้อยนะครับ สองสี่ สี่สอง เอายกขึ้นไปอยู่ที่เจ้าภูเตะได้ไหมโอ้ยังเตะได้อยู่นะครับ เอาเจ้าอามเปิดได้ยกขึ้นไปอยู่ที่เจ้าภูเตะเข้าไปเรียบร้อย สามสี่แล้วครับ เอาละครับตอนนี้แต้มเท่ากันครับที่สี่ต่อสี่ ถือถือถือ ปวดแขนเอาละ แต่แล้วย่อมมาอื่น
บ่ไปดอกโว้ย
มันไปเจอน้องฝนได้เรียบร้อยเลย
ไปอย่างวันศุกร์จัดวันศุกร์
เขาเตะวันศุกร์สางเขาเตะนี่วันเสาร์
บ่จัดวันเสาร์นะ
วันเสาร์ไปสายสาม สี่สี่แต้มเท่านะครับ เอาเปิดหัว เอายกขึ้นมา เอา เข้าไปชี้ได้เจนี่คู่ต่อไป เจเจบ่ล่ะ หลังเข่าลางต่อสองหนึ่ง ห้าสี่ สี่ห้านะครับ เอาเอาครับแต้มเท่าแล้วครับห้าต่อห้า ห้าห้านะครับแต้มเท่า เอาเลยครับ อ่อนนุชนำมาหกห้าแล้วก็คู่นี้เตะเกมสิบนะครับ หกห้า เอาครับหกเท่าแล้วนะครับ
เตะเกมแปด
เกมสิบ เจ็ดห้านะครับ
ตกแล้วเดี๋ยวไม่สบายที่หวัดหัวกระหม่อมบาง
ไม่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 มันแล้ว
ห้าเจ็ด เอาครับไล่มาเป็นหกเจ็ดแล้วนะครับ ประกันโฮมมีของอ่ะมันมีขาต่อเม็ดเก่าสิบเส้น สื่อในเพจ
แล้วแต่นะแล้วแต่คุยกันนะคุยกัน แล้วแต่คุยกันเด้อ มันอันตรายไหมเราพูด
หกเจ็ดนะครับ
โอ้ยหนูเอ้ยบ่ได้โดนเมียบ่เสียเงินบ่ยังว่าเหม็นหำอีก ตายมาแล้ว อามอามแล้วเขาเตะจบแล้วไม่ได้ฝนตกไม่คุยก่อนเดี๋ยวเกิดฝนตกได้เสียได้ใกล้ๆอ่ะ
เตะเตะไม่จบเขาไม่จ่ายค่าเกมนะ กรรมการต้องเตะจบ
เจ็ดหก
ตอนนี้โอ๊คมีลุ้นอย่างเดียวคือฝนตก
ลุ้นอะไรฝนตกแล้วก็แต้มเดียว นี่ไง
เอาละครับแปดต่อหกแล้วครับ
ปาดแป๊กก็จบแล้ว
ใครได้
เตะอะไรงง
พอกลับแล้ว
ตอนนี้นะโอ๊คมีน้ำ
ยัง
แปดหกนะครับ
ปาดวิ่งไปปาดตายแล้วก็ไม่ต้องไปทำอะไรเลย
ไม่ใช่โอ๊คมีรุ่นคือน้ำท่วมแล้วก็ตึกถล่มนะครับ สงครามก็มีเรายิงกันระเบิดด้วยนะ
เออเนี่ยเนี่ยเขียวนรกก็ตายแล้วไม่ต้องไปตกไปเตะอะไรโอ้ยมันไม่ได้ระดับ
ก็ต่อมาสองพันอ่ะ ต่อเขาเขียนแบบสองพัน
โอ้ตัวยกฝั่งพี่
หกแปดนะครับ
โอ้ที่หายไม่ได้ค่าเลย
เนี่ยดูเขายกดูยก โอ้ยลำบาก เฮ้ยสองต่อสอง สองต่อ
อ่าไม่อย่าลดเวทตัวเองเดี๋ยวเวทนั้นไม่เท่าเวทนั้นน่ะแต่ก็ทำไมยกไม่เท่าเขาเลย
สองต่อสอง
เออไว้แล้วต่อพี่แพี่ก็ต่อเนี่ย เนี่ยแต่ก็เขียวนรกไปก็ตายเนี่ยแต่ก็ เสิร์ฟกล้าเสิร์ฟดิ
คนนี้งานดอกไม้ไอ้งานผลไม้อยู่ขันธลักษ์นิดหน่อยไปเจ๊แล้วก็ ช่วงนี้หน่อยทางขอนย่างก็มองสิบคน
สบายแล้วเนี่ย
เมื่อไหร่ว่ากลับไปเตะอยู่
เพื่อได้แชมป์บุ
ทีมชาติไปแล้ว
ด้วยไป
มีอะไรโบ
โบถึงค่ะ
มีโบมีบีด
ถวยรางวัลก็บ่ละเงินบ่ได้เนี่ยนะแต่ว่าเขาคือไป มีสปอนเซอร์ จ่ายค่าตัว
ทีมงานการทะลักเหรอนะ
ยังได้กับผู้ละสามสี่พันแล้วต่อคน
พี่ไปอยู่ไหนมาเนี่ย
แม่นบอกใครใครก็บ่ได้
โอ้เงินรางวัลก็หลายอยู่ดีก็หลายหมื่น
รางวัลหมื่นหนึ่งถึงแปดพันนี่นะ
เป็นหมื่นอยู่เด้เงินรางวัล
เออ แต่ว่าใน
ถ้วยใหญ่อยู่เด้ของสนาม
ผมแม่นักกีฬาได้ค่าตัวก็ไปแพ้ชนะก็ได้ค่าตัวรอบเงินรางวัลก็ได้ไปอีก คนบนมันเด็ก ทักทายอภิศักดิ์นะครับทักทายเจ้าเต้ยอมรชัยนะครับ แปดหกนะครับ
พูดแค่นั้นเขาก็ตายเขาไม่มีพื้นด้วยซ้ำ เดี๋ยวนะอะไรนะเขาไม่มีพื้น สาดไปสิบลูกเห็นไม่เห็นเขาเกี่ยวได้สักลูกเลย มาดิถ้ามีมึงอยู่กูเตะหมดแหละการพนันเตะแปดพันล้านเลย แต่เดี๋ยวกูไปกูไปกูไปขโมยขายที่สนามหลวงก่อนนะต้องให้เขา ไปดิเออเนี่ยแปดพันล้านเนี่ยแปดพันล้านเขียวนรกเนี่ยมึงเชื่อพี่ดิ ต่อมึงมาแล้วสองพันเนี่ย ว่ามันไม่ลื่นหรอกหัวยังไม่แตกแล้วไม่ลื่น ไม่ลื่นฝั่งนี้ไม่ลื่น
หกแปดนะครับ
เนี่ยเนี่ย
เอาละครับเก้า แต้มเดียวเกมนะครับ
เอาไปไปไปต่อห้าต่อห้าใครรอ
เก้าเจ็ดนะครับ
เฮ้ยสี่รองโอ๊คสี่รอง
สามก็พอแล้วหัวเอาจะตายไกลไกลสามห้าร้อยไกลสามห้าร้อย ไม่ได้ยินนะขอให้แพ้
เจ็ดเก้านะครับ
มาดิ
เอาละครับไล่มาแปดต่อเก้าแล้วครับ
เนี่ยคุณสองรองพันหนึ่งเอา โอ้ยไม่ใครกล้าต่อรถสี่ห้าหนึ่งไม่ได้ เกมสิบด้วย ไม่เอา
เฮ้ยสามรองสาม
ร้องเล่น
เก้า แปดต่อเก้านะครับ
ไม่ออกหัวต่อ
เอาครับตอนนี้แต้มเท่ากันแล้วครับเก้าต่อเก้าแต้มเดียวเกมนะครับ
แบ่งด้วย ให้เกมรองสองเปล่า
ฉันเซอร์บเกมนี่มันต้องนี่บเกมนะบุญเกมเนี่ยไปเลย
ห้าร้อย เอาทำไม
เอาครับแต้มเดียวเกมนะครับเก้าเก้า
ผมกำระเบิดตั้งนานไม่มีใครมาช่วยแบ่งผมเลย แพ้มันแพ้ไปดิผมเสียเงินมาตลอดชีวิตไม่กลัวหรอกพูดเยอะกว่าจะเสียตังค์เลยเสียไม่กลัวหรอกเอาอีกมาดิมาดิสองรองนี่สองรองเองเนี่ยโอ้ไอ้สองรองนี่เสียงเลยไม่ได้สองสามสองอีกสี่พันนี่เออเอาไปสี่พันนี่เอาไปสี่พันอ่ะอะไรเอาสี่พันอ่ะเบอร์เนี่ย
มาดิ
เก้าเก้านะครับแต้มเดียวเกมไม่เกม เกมสิบนะครับเก้าเก้าแต้มเท่า โอ้เจ้าภูปาดออกเองนะครับ จบเกมนะครับเจ้าไก่กับเจ้าแมนเอาชนะไปสิบต่อเก้า
เอาไปโอ๊ตเสียสี่พันเหรอ
แอดมินขออนุญาตจัดคลิปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ติดไว้ก่อนมึงอยาก